ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภวะภวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาทาสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายประดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงคง ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจรักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดของไทย
ประวัติของพันตำรวจโทจักรกฤษ วงศ์พรหมเมศร์รองผู้กำกับการปราบปราม
ในฝัน
ป้องกันและปราบปรามนะครับสถานีตำรวจภูธรรือเสาะอายุ
อันเหลือเชื่อ
สี่สิบเก้า ปีนะครับหรือที่เรียกกันว่าโดยทั่วไปว่าชุมแพ
ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ
จากละครฮิตเรื่องชุมแพทางทีวีช่องเจ็ดนะครับซึ่งเป็นฉายาที่ชาวบ้านนั้นตั้งให้ในสมัยที่พันตำรวจโทจักรกฤษนั้นย้ายไปดำรงตำแหน่งสวป
ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรม
สภ.ศรีสาครที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อปี
โหมกายใจ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยพันตำรวจโทจักรกฤษ วงศ์พรหมเมศร์เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่
ขอฝ่าฟัน
จบการศึกษาแผนกช่างก่อสร้างอุเทนถวายและมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ผองภัย ด้วย ใจทนง
หลังจากนั้นก็ได้เข้ารับราชการในตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนสำนักงานเขตดุสิต
จะแน่วแน่ แก้ไข
และเจ้าพนักงานปกครองสี่สำนักงานเขตบางซื่อต่อมาก็ได้ลาออกเข้ามาสมัครสอบตำรวจรับราชการตำรวจนะครับครั้งแรกเมื่อปี
ในสิ่งผิด จะรักชาติ จนชีวิต
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
เป็นผุย
เป็นนายตำรวจผู้กล้าอาสาลงดับไฟใต้มุ่งมั่นที่จะปราบกองโจรก่อความไม่สงบ
จะยอมตาย
โดยไม่มุ่งหวังลาภยศตำแหน่งชื่อเสียงนะครับ
หมายให้ เกียรติดำรง
โดยในสมัยที่พันตำรวจโทจักรกฤษได้ดำรงตำแหน่ง สารวัตรสอบสืบสวนสตม.
จะปิดทอง หลังองค์
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยอมทิ้งเก้าอี้ทองลงมาดำรงตำแหน่งที่สวปสถานีตำรวจภูธรศรีสาครเพราะว่าต้องการที่จะจับฆาตกร
พระ ปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้าง
ในคดีฆ่าครูจูหลิงปงกันมูลแล้วก็ตั้งปณิธานว่าถ้าหากไม่สำเร็จก็จะไม่ขอกลับมา
สิ่งที่ ไม่เรรวน
ออกมานอกพื้นที่เด็ดขาดจนกระทั่งปัจจุบันก็ได้มาดำรงตำแหน่ง
ภวาผวังคิด กังขา
รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรรือเสาะ
ไม่เคืองแค้น
เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
น้อยใจ ในโชคชะตา
มีเกียรติบัตรเป็นข้าราชการตำรวจดีเด่นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสายสืบสวนปราบปราม
ไม่เสียดาย
เป็นนักยิงปืนเล็กยาวนะครับขั้นเชี่ยวชาญหลักสูตรนาวิกโยธินและนักดาบสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์จนกระทั่งมาจบชีวิตผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่าง
ชีวา ถ้าสิ้นไป นี
ครับ
่
ก็ต้องขอไว้อาลัยให้กับการจากไปของนายตำรวจผู้กล้ารายนี้รวมไปถึงตำรวจติดตามอีกสองนายด้วยนะครับ
คือปณิธา น ที่หานุ่ง หมายเผ ดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทน ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย